เข้าใหม่ค่ะ สดๆร้อนๆเลยรีบมาอัปเดตให้คุณพี่ได้ดูกันได้เลยนะคะ คุณพี่ขาใครที่กำลังตามหาสเปคนี้อยู่คุณพี่ขารีบทักเข้ามานะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ ตัวนี้เป็นกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้รถปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ สีเทาแลมโบสภาพสวยจัดทรงลงล้อแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณพี่คันนี้เลิศมากๆเลยนะคะ อยากได้ราคาอยากทราบรายละเอียดคุณพี่ต้องดูคลิปนี้ให้จบและตัดสินใจกันได้เลยนะคะ คุณพี่มีคันเดียวในร้านเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะคะรีบมาอัปเดตให้คุณพี่ได้รับชมกันเลยค่ะ ใครที่กำลังตามหาสเปคนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยรถโคตรสวยนะบอกเลย ซื้อสดไม่มีแวตด้วยเพราะเป็นรถเทิร์นเข้ามามือเดียวจริงๆค่ะคุณพี่ขาด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะคุณพี่ตัวนี้เป็นกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แอล ค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นสีเทาแลมโบนะคะแต่งมาให้เรียบร้อยคุณพี่นะคะคุณพี่ออปชั่นครบแล้วนะคะเดี๋ยวพามาชมรอบๆคันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะคะคุณพี่ขาตัวนี้นะคะคุณพี่ขานี่เลยนะคะไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะจัดทรงกรอบไฟมาให้เรียบร้อยเป็นแบบโครเมียมไฟตัดหมอกมีมาให้ครบๆเลยกระจังด้านหน้าโครเมียมเคี้ยวความป้ายกรุงเทพมหานครรอยบุบลักยิ้มคันนี้ไม่มีค่ะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะคะคุณพี่ขาตัวนี้นะคะแต่งล้อแม็กมามีมาให้แล้วคุณพี่แม็กสวยๆเลยยางปีใหม่ด้วยนะคุณพี่ขาเนี่ยสภาพยังสวยกริบอยู่เลยนะคะโช้คด้านในค่ะคุณพี่นี่เห็นไหม อันนี้ก็ทำมาโช้คเดิมนะคะโหลดเตี้ยมานะคะคุณพี่ขาเนี่ยจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่พ้นเคลือบกันสนิมให้แล้วจากโรงงานพี่ขารถแค่ปีเดียวนะแทบจะไม่มีสนิมเลยนะคะบันไดด้านข้างมีมาให้หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วทั้งสี่บานเลยค่ะคุณพี่ดูดิ สวยมากเลยเบ้ามือจับนะคะเป็นเบ้ามือจับแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวให้ดูนี่แล้วสติกเกอร์ Kevlar มาด้วยนะคะนี่สวยๆเลยแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะหัวน็อตนะคะคุณพี่ขาคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขตัวสีไม่มีการทำมาบานพับประตูอันเดิมเลยนะคะกระจกเนี่ย part เดิมหมดเลยนะคะคุณพี่ขานี่ scuff plate ด้านข้างมีมาให้นะคะคุณพี่ฝั่งด้านนี้เหมือนกันหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่ขาสีเดิมนะจากโรงงานเลยนะคะ สวยมากๆเลยจริงๆคันนี้นะรีบมารีวิวรีบลงเลยนะคะคุณพี่ ฝั่งทางด้านนี้เหมือนกันนะคุณพี่นี่ ตัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่บานพับประตูบานเดิมเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนมา scuff plate ด้านข้างมีมาให้ทั้งสี่ฝั่งเลยค่ะคุณพี่ค่ะ นี่ที่เปิดฝาถังน้ำมันก็ครอบเป็นตัวโครเมียมมาให้ด้วยนะคะคุณพี่ยางอะไหล่นะคะมีมาให้ครบเลยเห็นไหมคะด้านท้ายตรงนี้นะคะคุณพี่คะไฟด้านท้ายก็สวยมากเลยนะคะตัวนี้ได้เป็นแบบไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะใส่กรอบไฟเป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะแล้วก็ติดนี่ บันไดด้านหลังเป็นราวเหล็กแบบนี้คุณพี่กล้องถอยมีมาให้ครบเลยนะคะฝั่งด้านนี้เหมือนกันกรอบไฟใสแจ๋วไม่มีรอยแตกค่ะคุณพี่สภาพสวยแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังค่ะคุณพี่เห็นไหมคะคือสภาพการใช้งานคือน้อยมากๆอันนี้คือรูปแรกเข้าเลยนะที่หนูรีบมารีวิวรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะคะคุณพี่ขาส่วนโครงสร้างตรงนี้นะคะหัวน็อตคมกริบชัดเจนค่ะคุณพี่ขาฝาท้ายไม่มีการทำมาสีสม่ำเสมอเท่ากันนะคะคุณพี่นี่จุดเม็ดอาร์ค เรียงรายแบบนี้เลยนะรถสวยมาก รถสวยมากเออนี่ฝั่งทางด้านขวาเหมือนกันค่ะคุณพี่สีเดิมจากโรงงานนะคะรอยบุบหลักยิ้มไม่มีเลยคันนี้เท่มากนะคะ ติดตัวสปอยเลอร์หลังมาด้วยเห็นปะ นี่โลโก้ ดี แม็ก นะคะ สวยมากเลยนะคะ โครงสร้างทางด้านนี้นะคะประตูด้านหลังฝั่งขวานะคะพี่ scuff plate ด้านล่างมีมาให้นะคะ หัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยทำสีจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะคะพยงพยางมีมาให้ครบเบาะด้านในนะคะคุณพี่ขาได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะตึงๆฟูๆเลยเลขไมล์น้อยเบาะไม่มีช้ำเบาะยังแข็งอยู่เลยค่ะแอร์หลังมีมาให้นะคะพร้อมที่พักแขนด้านหลังตรงนี้อึ๊บนี่ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะหลังโครงหลังคารอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะคะพี่เนี่ย ดีไซน์สปอร์ตมากเห็นดูจากมิติตัวรถทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ น่าใช้สุดๆเลย มา ดูทางฝั่งคนขับกันบ้างนะ จะเรียวๆนิดหนึ่งนะคะ นี่ wrap สติกเกอร์ลาย Kevlar มาทั้งหมดสองฝั่งเลยนะคะคุณพี่ค่ะกระจกเปิดออโต้นะคะคุณพี่แล้วก็ตัวนี้ เหลี่ยมสารตัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านขวานะฝั่งคนขับนะ คมๆเลยจุด mark คิว ซี จากโรงงานน็อตเดิมนะไม่มีการดัดแปลงอะไรนะคะพี่ scuff plate ด้านในมีมาให้เบาะด้านในนะคะเป็น bucket seat นะโอบรัดตัวแบบตึงๆฟูๆเลยค่ะตามสมตามเลขไมล์ของเขาเลยนะขออนุญาต สตาร์ทรถให้ดู ชึ่งเดียวติดนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่ได้กอไมล์ค่ะคุณพี่คันนี้เลขไมล์แค่สามหมื่นเก้าเท่านั้นนะคะคุณพี่ค่ะสภาพอย่างสวยที่วางแก้วน้ำแบบ built-in อย่างนี้นะคะคุณพี่ป้องกันการลื่นไถลมีมาให้ start stop มีมาให้แล้วตัวนี้คือปรับ ความสูงต่ำของไฟโปรเจคเตอร์นะคะคุณพี่พวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่คะสภาพรถคือสวยมากนะคะ ตัวนี้ไฟนะคะนี่ใช้งานได้ตามปกติเขาไปได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เนาะหน้าจอนะคะเป็นแบบ touch screen ค่ะคุณพี่ค่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอปต่างๆเล่นได้หมดเลยเนี่ยเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะคะตัวแอร์นะคะได้เป็นอนาล็อกค่ะคุณพี่แอร์ยังฉ่ำถึงใจอยู่เลยค่ะเย็นเจี๊ยบเลยนะคะคอนโซลตรงนี้ค่ะคุณพี่ค่ะก็ wrap สติกเกอร์ลาย Kevlar มานะคะคุณพี่นี่ทั้งคอนโซลเลย แต่งซิ่งจริงๆอันเนี้ยหล่อมากนะคะได้เป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหากหนูว่าราคาคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่า อยู่ในงบประมาณสี่แสนไปปลายๆได้นะ ไม่แน่ใจนะ เพราะราคายังไม่ออกเลยนะ เป็นรถมือเดียวลำดับที่หนึ่งนะคะ เป็นรถมือเดียวจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องวางของ Isuzu เขาจะมีแบบนี้แทบทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้ช่องใส่แว่นมีมาให้แสงไฟด้านในนะคะ เปิดใช้งานได้ตามปกติเลยปึ๊บ นี่กระจกสองหน้า มีมาให้ครบเลย อุ้ยรถสวยมากๆเลยคุณพี่แล้วดูนะ ประวัติคู่มือศูนย์ โอ้ ครบค่ะ คูบ็อกนะคะมีมาให้ น่าใช้งานสุดๆเลยมิติตัวรถด้านในพี่ขาดีไซน์สปอร์ตเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหม แค่เห็นโครงสร้างด้านนอกเนี่ยคือสวยมากๆแล้วนะ ราคายังไม่มาคุณพี่เต็นเต็นท์ขอให้คุณพี่ติดต่อมาหาช่องทางตรงนี้ก่อนนะ ปักหมุดไว้ด้านล่างนะคุณพี่ถ้าสนใจนะรีบทักเข้ามาเลยนะรถมีคันเดียวนะ ทุกคนลงคลิปนะเซลล์ที่นี่ห้าสิบกว่าท่านถ้าพี่ช้าพี่อดนะหนูบอกเลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าจะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยังใหม่กริบเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องแบบนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า แน่นอน เครื่องไม่มีการยกเปลี่ยนเครื่องหรือดัดแปลงนะคะ คุณพี่ขาเนี่ยรอยคราบน้ำมันคราบสนิมยังไม่มีเลยรถปี สองพันยี่สิบสาม warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะ รับประกันเครื่องยนต์นะแล้วก็ช่วงล่างค่ะคุณพี่ออกรถกับเพชรยนต์นะ คุณพี่ค่ะเรามี warranty ให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จากศูนย์เนี่ยแต่เดิมเขามีแผ่นเพจเนี่ยยังมีมาให้ครบนะ ด้านในเนี่ยดูรับประกันคันด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือชำรุดแน่นอนนะโครงสร้างเดิมตัวสีไม่มีการทำนะ ดูจากหัวน็อตทางด้านซ้าย นี่เหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไข อุปกรณ์โครงสร้างเดิมไม่มีรอยเคาะเลยค่ะคุณพี่ นี่ รับประกันเลยนะ คุณพี่รีบทักเข้ามาเลยนะคันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะ ดูเป็นสีแบบเทาแลมโบแบบประกายเมทัลลิกด้วยนะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางด้านขวานะคมกริบชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยทำสีมาเลยนะคะซีลยางรถปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานได้ตามปกติแน่นอน นี่สวยๆแบบนี้ แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะพี่รถสภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ อยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมเต็นท์รบกวนขอให้พี่รีบทักมาน้องพี่นะ พอรถสวยจริงๆนะคะ ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ เดี๋ยวราคามาแล้วก็รีบลงให้เลยนะคะคุณพี่ สนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย